ระยะนี้คนอยากเป็นผู้แทนนี่เป็นทุกข์กันไปตามๆกัน เดินกันไปให้วอนให้รองเท้าขาดตอนนี้วิ่งไปวิ่งมาหาเสียงถูกโจมตีมั่งอะไรต่ออะไรมั่งต้องแก้แค้นต้องว่ากันไป แหมเมืองไทยเรานี่น่ากลัว หาเสียงกันไม่มีแถลงนโยบาย เอาแต่โจมตีไอ้นั่นไม่อย่างนั้นไอ้นี่ไม่อย่างนี้หาเรื่องด่ากันได้ทุกวันทุกวันฮะมันยังเอางั้นเรียกว่าจะเอาชนะกันด้วยการด่า แสดงว่าประชาชนเราขอไปการศึกษามันยังน้อย ยังไม่เจริญด้วยปัญญา ยังชอบการด่ากันอยู่คนไหนด่าเก่งไอ้นี่ด่าเก่งเอาก็ไปหน่อยเลือกกันไปด่าอยู่ในสภาแล้วมันจะได้เรื่องอะไรไปนั่งด่ามันไม่ได้เรื่องอะไร เรามันต้องรู้ว่าคนไหนก็มีปัญญามีความสามารถที่จะไปทำประโยชน์แก่ชาติแก่ประเทศได้ เขาเขาสมัครเข้ามาคนสมัครนี่ก็ไปเป็นทุกข์ทั้งนั้นเป็นทุกข์เรื่องว่าจะได้หรือไม่ได้